มาเจออีกที่เลยครับนะ เกรียงไกร ไม่ใช่เกรียงไกรไทยอ่อนนะฮะไม่ใช่เพจของเกรียงไกรไทยอ่อนนะ <laughs> นี่เพจเกรียงไกรสำหรับทำข้าวหลาม อ่า เฉาะบนเฉาะล่างนะเออนะลูกอืม เฉาะอีกด้านหนึ่งลูกเออเฉาะเลย
มันยังไม่ขาดยังไง
ยังไม่ขาดลูก
อ่ะไม่ต้องมายื่นมาให้ครูเขาละตัดให้ขาดแล้วก็ยื่นมาให้ครู ตัดให้ขาดเอออ่ะยื่นมา ค่อยๆค่อยๆอืมค่อยๆค่อยๆสองมือเออ
ปล่อยมีดก่อนค่ะ เออมาตอนนี้เลยเดี๋ยวครูพีรับมา
แล้วทีนี้ก็เอาตัดไอ้ที่ตัวนั้น
ต้นนั้นอีก ไปแล้วครับได้หนึ่งลำแล้วนี่ที่ใหม่นะครับนะ สวยมากสวย
ไประวังหัวนะ
ไกลระวังเออไปเลยยาวเลยยาวเลยเออละ โอเคหนึ่งลำสวยๆมองไม่เห็นเด็กร้อนนะ ไกลเออนี่ เออลำนี้เอาตรงนั้นเลย
ไม่เป็นดอยใช่ไหม เออไม่เป็นตัดมาเลย
เอาเลยเอาตรงนั้นแหละลูกไม่ต้องเออ เออ นั่นแหละ ฟันบนทีข้างล่างทีเออนั่นแหละ มาแล้วล้มแล้ว
เจ้าระวังนะ
ล้มแล้วเออตัดเลยเฉาะเลย ตัดที่ใหม่เลยเออนั่นแหละลูกเออแหละแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
วางตรงนั้นแหละ
วางตรงนั้นแหละเธอเออ
ออกมาละวางตรงนั้นแหละเดี๋ยวค่อยลากเอา เอามีดมา
ระวังนะระวังมีด
เอามีดเอาตัน ใส่กระสอบเลย ให้เอากระสอบมา
อืม นี่นะครับนี่คนชำนาญนะฮะครูพี ข้างบนได้อยู่เนาะ
ข้างบน ได้อยู่ครับมันสั้นนะจ๊ะ
เออไม่เป็นไรสั้นพอเราทำกระบอกเล็กไง
ครับ
เนาะ นี่ครูพีนะครับเดี๋ยวคนชำนาญในการหาไม้ คนนี้ไม่โสดนะครับลูก ลูกสามเมียสี่ <laughs> <laughs> ครับนี่วิธีการตัดนะครับนะไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าตัดไปเรื่อยนะครับนะ ต้องรู้วิธีการ ตัด นะครับต้องเอาไม้ว่าทำยังไงเวลาเราปอกนะครับปอกข้าวหลามมันจะได้ไม่ ดูสวยงามนะแกะง่ายโอ้โหสวยมากครับข้างในสีขาวจั่วเลย แสดงว่าเกรียงไกรตาถึง เกรียงไกรตาถึง ถ้าเป็น ครูพีเอาละโอ้โหสวยลำเบิ่มเลยกิน กระบอกหนึ่งกินได้ อิ่มทั้งครอบครัวนะครับ <laughs> ประมาณหนึ่งกิโลเนาะ ใช่แล้วหนึ่งกิโลละอืม เราลำใหญ่ๆให้ครูพีครูบีไปเนาะ
<laughs> ครูปีชอบลำใหญ่ๆ
ใช่ไหม นี่นี่นี่ได้อยู่นี่เอาไปหมดเลย อันนี้แหละลำเล็กๆมันง่ายเอาถึงตรงที่พีจับแหละเออเนี่ย เออเนี่ยลำนะเออเนี่ยมันสวยดิ เอาได้ก็ได้ ลำเล็กๆเออนี่แหละ เออสวย
ไกลจับ หมุนเลย
วางเมียด เออนี่แหละสวยสวยอันนี้ได้อยู่ อ่าอีกลำหนึ่งอีกลำหนึ่ง นี่จะเอา เนี่ยพอละก็ได้พอละ หอม เอาละได้แล้วเนี่ยขั้นตอนเอามาอีกลำหนึ่งด้านนี้ อืม ครับ โอ้โห อ้าวเป็นไรเป็นลมแล้วเหรอข้างใน นี่ครับนี่ เออ เดี๋ยวครูจะช่วยจับให้เออเออเดี๋ยวก่อนนะพี่ อ๋อเออเนี่ยเออนี่แหละ ลองช่วยคนละไม้ละมือ นี่ครับ คันเหมือนกันเนาะ
ครับ
เอา
อันนี้ต้นน้ำมันคิดถึงเธอหรือเปล่าวะไอ้ไกล
ไม่รู้มันไม่ใช่ ไม่เชิงกันเลยอ่ะ
ๆนี่ก็เลยเหรอ
มันดับเบิลเนาะ
โอ้โหนี่ทำไปด้วย ถ่ายทำไปด้วยนะครับนะ นี่คือขั้นตอนในการทำนะหาไม้ข้าวหลามไปทำข้าวหลามนะที่เรากินตามหาซื้อทำตามข้างทางนะฮะ มันไม่ใช่ง่ายอย่างที่ท่านคิดนะครับนะ <laughs> กว่าจะได้แต่ละกระบอก โอ้โหสวย อืม อืม
เกรียงไกรใครอยากได้สั่งได้อีกอ่ะ
อ่าใครอยากได้ สั่งได้เกรียงไกร
<laughs> สั่งได้ที่เกรียงไกรนะฮะ
อืม เกรียงไกรไม่ใช่ไทยอ่อนฮะ อืม โอ้โห เอาละครับดูดู ไม้ข้าวหลาม เยอะเกินไปมั่งเกินสามสิบไม่ดีละพีนั้นไม่ดีแล้วมั้ง อ่าแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามในการทำนะครับหา
อ่ะก็เลยได้เท่าไหร่เอามาพอละ ก็เลยมาได้กี่อัน
ผลิตภัณฑ์นะครับ
โอ้ไอ้
วัตถุดิบในการทำ
นี่คู่กับต้นไม้เลยเห็นไหม
ข้าวหลามนะครับมาเออมาแล้วยื่นมาแล้วยื่นมาแล้ว
มันยาวมากเลยอะ
เออโอ้โหนี่สวยเว้ย
ยาวมากเลยอะ
อืมสวยมากสวยมากอันนี้ลำสวยเนี่ย
โอ้สองลำเดี๋ยวมาเลย
โอ้โห
ต้นต้นเนี่ยเคียงเคียงคู่กับต้นไม้สูงๆน่ะสวยมากเลยอ่ะ
อืมอืมอืม สวยสวยสวย นะครับ
เออพอละก็เลย
พอแล้วก็เล็บ
ไปเอาอีกต้นหนึ่งที่ไอ้เกรียงไกรที่กูให้เกรียงไกรไปเอามา
เอาอีกต้นหนึ่งพอละ เอาแล้วครับ
ต้นที่กูบอกเกรียงไกร
ครับ
ก็เลยขึ้นมาตัดบนนี้
เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลำเลียงไปใส่รถปิกอัพนะครับนะขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับที่กด ไลค์กด แชร์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แหม